ทักทายเลยครับ ครับ ฉะฉานดังๆเสียงดังฟังชัด พูดก่อนนะ ก่อนจะ เก็บข้อมูลแล้วมันมีอะไร ขอช่วยน้องทุกจุดนะที่มาเนี่ยที่ไม่ใช่มายิ้ม สวยไม่ใช่นะสเก็ตข้อมูลตารางเพื่อไป present ไปเสนอ เพราะว่ากรรมการเข้ามามาก พรุ่งนี้อาจจะไม่เยอะประมาณ8หนึ่งพูดปั๊บหนึ่งพูดเสียงดังฟังชัดฉะฉานสวัสดีครับเจอหน้าสวัสดีครับสวัสดีค่ะ ก่อนกลับก็ ออกจากเราก็ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ พอไปถึงปั๊บก็พูดถึงหนูจะนำเสนอกับการทดลองเกี่ยวกับเรื่องนี้นี่ บอกการทดลองบอกหลักการก่อนการลำเลียงนั้นเป็นแบบนี้ การทดลองหลังจากนั้นก็มีต่อยอดให้ดูก็มีต่อยอดไม่มีก็แล้วไป โอเคเนาะอ่ะลุย ฉะฉานนะครับฟังชัดยิ้มแย้มแจ่มใสพูดไปคุยไป
สวัสดีค่ะ นี่คือปฏิบัติการการลำเลียงน้ำของพืชนะคะสำหรับสมาชิกในกลุ่มนะคะ ก็จะมีนางสาวปณิดาใจสุภดัน
ครับ
นางสาวอรทัยสีทอง และดิฉันนางสาววทัญญาคง สำหรับที่มาและความสำคัญนะคะ ก็คือจากการที่เราเรียนวิชาชีววิทยาในเรื่องการ